ปริศนาคำทาย เรื่องชาย7คน ข้อความเรื่องนี้เป็นปัญหาธรรมะของเก่า ที่ผูกขึ้นโดยสำนวนโวหารและความคิดของพี่น้องชาวไทยภาคอีสาน เพื่อนผู้หนึ่งส่งมาให้ข้าพเจ้า เห็นว่าเป็นอาหารแห่งความคิดที่มีรสชาติอยู่มาก จึงส่งมาฝากท่านผู้อ่าน ลองคิดดูว่า ทั้ง37ข้อนั้น ได้แก่อะไรเอ่ย สิริวยาต ยังมีกระทาทราย7คน ยังมีกระทาชาย7คน ถือกนางผีเสื้อ จับไส้ของเหล็ก ถูกนางผีเสื้อ จับใส่ข้องเหล็ก กะท่าทรายเหล่านั้น พากันเว้าจาตาน กระทาชายเหล่านั้น พากันพูดจาหารือ หัวมวนไปมา แล้วแล่ศพเศร้าอยู่ หัวเราะสนุกไปมา แล้วแลซบเซาอยู่ กะท่าทรายผู้หนึ่งนั่น เล่าบ่ปากว่า กระทาชายผู้หนึ่งนั้นไม่พูด แต่มีเสียง ว่า บ่ได้ยินเสียงนกอีเอี้ยงห้อง ไม่ได้ยินเสียง นกเอี้ยงร้อง กินหมากโพไส้ กินลูกโพ ลูกใส่ แซวแซวเสียงบ่มีโตห้อง แซ่แซ่เสียง แต่ ไม่มีตัวร้อง โตน้องจิกโตพี โตพีจิกโตน้อง ตัวน้องจิกตัวพี่ ตัวพี่จิกตัวน้อง แต่บ่ถือกหน่วยตา แต่ไม่ถูกลูกในตา กินปูกินปลา พัดเข้ามาทางก้น กินปูกินปลา เข้ามาทางก้น กะท่าซ้ายผู้หนึ่งแล่ ว่าปากว่า กระทาชายอีกผู้หนึ่งแล ไม่พูดแต่มีเสียง ว่า อยากได้หน้าไม้ของพ่อข่อยมายิ่งเด้ อยากได้หน้าไม้ของพ่อฉันมายิงนัก กะท่าซ้ายอีกผู้หนึ่งบ่ปากว่า กระทาชายอีกผู้หนึ่งแล ไม่พูดแต่มีเสียง ว่า หน้าไม้ของพ่อเจ้าน้อยใหญ่ปานใด หน้าไม้ของพ่อเจ้าน้อยใหญ่สักปานใด หน้าไม้ของพ่อข่อย แสนคน ขึ้นขาเดียวบอกง หน้าไม้ของพ่อฉันคนแสนคน ขึ้นข้างเดียวก็ไม่โค้ง แต่พอข่อย ขึ้นขาซ้ายกงมา แต่พ่อฉันขึ้นด้วยขาซ้ายก็โค้งมา เล่ากะหมอบกะหมอบเข้าหัวทอง่ายาง แกก็หมอบก็หมอบเข้าไปหัวจดกิ่งยาง ยางยงยง หัวแทบขี้ดิน เดินสูงโยงโยง หัวจดดิน จ้อนพาขึ้น ปกลามปลายตีน ถกผ้านุ่งขึ้นสูงจนปกปลายตีน ถุยเซงล่งลากขี่ดินจำก้น ปลดชายผ้าลงลากดิน ถึงก้น แน่ใส่ก้น ไปถือกหน่วยตา เล็งหมายก้นนก ยิงไปถูกลูกตา พะเวอพะว่าตกพัดอยู่เทิงปลายไม้ นกผวาตกลงถึงปลายยอดไม้ ตกใส่น้ำดังปาก ตกลงในน้ำดังโป๊ก ตกใส่บกดังทวน ตกลงบนบกดังตูม ตกใส่ป่าหญ้าป้อง ดังก้องทั่วเมือง ตกบนป่าหญ้าปล้อง ดังก้องทั่วเมือง กะท่าซ้ายผู้หนึ่ง แล บ่ปากว่า กระทาชายอีกผู้หนึ่งแล ไม่พูดแต่มีเสียง ว่า อยากได้พลาของพอข่อยมาฟันเบิงเด้ อยากได้พระของพ่อฉันมาหั่นดูนัก พาพ่อเจ้า น้อยใหญ่ปานใด พระของพ่อเจ้า เล็กใหญ่เท่าไร พาพ่อข่อย เล่มน้อยน้อย พระของพ่อฉันเล่มน้อยนิดเดียว แบกบาบังหู แบกที่บ่าบังหู คมมันบางทอคู่หน้าตอน คมมันบางเท่าหัวคันนาใหญ่ กระท่าซ้ายผู้หนึ่งแล่บอปากว่า กระทาชายอีกผู้หนึ่งแล ไม่พูด แต่มีเสียง ว่า อยากได้หม้อพ่อข่อย อยากได้หม้อของพ่อฉัน มาต้มเบิงเด้ มาต้มดูนัก หม้อพ่อเจ้าน้อยใหญ่ปานใด หม้อของพ่อเจ้าเล็กใหญ่เท่าไร หม้อพ่อข่อย น้วยน้อยน้อย หม้อของพ่อฉันใบเล็กๆหน่วยทอปัทภี ลูกเท่าปัทภี ปัทภีหลวงบ่ทอส่วนเสียว ปัทภีหลวงไม่เท่าส่วนเสี้ยวของหม้อ หม้อนั่น เบื้องหนึ่งฟอดฟุ้งฟุ้ง หม้อลูกนั้นข้างหนึ่งเดือดพลุ่งพลุ่ง เบื้องหนึ่งฟอดไฟไฟ ข้างหนึ่ง เดือดเหนื่อยเหนื่อย เบื้องหนึ่งนายสำเภาขี่เหือไปค้า ข้างหนึ่ง นายสำเภาขี่เรือไปค้า เด็กน้อย เล่นบักบ้า เด็กน้อยเล่นสะบ้า อยู่ในท้องหน้าว่า อยู่ในท้องเรือ กะท่าซ้ายผู้หนึ่งแล่บอปากว่า กระทาชายอีกผู้หนึ่งแล ไม่พูดแต่มีเสียงว่า อยากได้จองพอข่อยมาตักเบิงเด้ อยากได้จวักของพ่อฉันมาตักดูนัก จองพ่อเจ้า หน่อยใหญ่ปานใด จวักของพ่อเจ้าเล็กใหญ่เท่าไร จองพ่อข่อยน้อยน้อย จวักของพ่อฉันคันน้อยน้อย ตักบาทหนึ่งได้บ้าน ตักทีหนึ่ง ได้บ้าน ต้านตักบาทหนึ่ง ได้เมือง คว้านทีหนึ่ง ได้เมือง ตักเครื่องเครื่องถืกหัวผีเสื้อ ตักเนืองเนือง ถูกหัวผีเสื้อ ผีเสื้อย่าน แลหนีพลัน ผีเสื้อกลัว บินหนีไปทันที ขอเชิญท่านขบข้อปริศนา ตามแต่ ท่านจักสา มาตได้ 37 อย่าง วางหลั่นมา จนสุด ได้แก่อะไร ได้โปรดชี้ อัดแถลง สิริวยาส